อันนี้สำหรับลูกค้าที่ชอบความโปร่งของรั้วนะคะ เป็นกำแพงเทสูง 60 เซน รั้วเป็นเหล็กเคลือบพลาสติกกันสนิมค่ะ สูง 1 เมตรนะคะ รวมกำแพงรวมรั้วสำเร็จก็เมตร 60 ค่ะ นี่นะคะ การเจาะบุฝัง หน้างานอยู่หนองหว้าซอย 10ด้านหลังเป็นกำแพงทึบค่ะ ด้านข้างจะเป็นกำแพงโปร่งนะคะ ระบายอากาศได้ดี ราคารวมค่าของค่าแรงเมตรละ 2,000 บาทนะคะ สวยงามนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบรั้วทึบค่ะ เป็นเหล็กเคลือบพลาสติกกันสนิมเรียบร้อย ด้านหน้าจะเป็นไม้ระแนง พร้อมประตูเลื่อน ด้านหน้าจะเป็นกำแพงสูง 1 เมตรนะคะ รวมไม้ระแนงด้วยเป็น1 เมตร 70ค่ะ ด้านหน้าราคาจะอยู่ที่เมตรละ 2,000 รวมค่าของค่าแรงนะคะ ไม้ระแนงจะพ่นสีขาวกำแพงทาสีนะคะ ด้านข้างจะเป็นกำแพงโปร่ง เป็นรั้วสำเร็จสีดำ สามารถเลือกได้นะคะ จะเอาสีดำหรือว่าเป็นเหล็กเคลือบกัมมันไนต์ก็ได้ ตอนนี้ช่างกำลังใส่รั้วสำเร็จ